เอาแล้วผมแล้วก็อยู่ในเกม Green Hell นะครับ ใน part นี้เราจะมาทำบ้านให้มันเสร็จนะครับ ย้ำว่าทำให้เสร็จนะครับ ถึงแม้มันจะยาวนานแค่ไหนก็จะทำนะครับ เพื่อเป็นการรอช้าเราจะลุยการตัดไม้นะครับ เอาให้แม่งหลวนไปเลยต้นมะพร้าวฝั่งโน้นนะฮะ โอเคไปเลย มึงเดินไประวังเสือนะเพชร
แล้วเสืออยู่ไหนวะเนี่ย
ทุก part นี่แทบจะเจอเสือทุก part เลยนะ ถ้าเราอยู่บ้านอะ
เออเสือแม่งเดินมาทำไมวะ
ไม่มึงก็กูจะโดนอ่ะ
แน่นอนแล้วว่าต้องเป็นมึง
เฮ้ย เสียงเดินแบบนี้ดูไม่ปลอดภัยจังเลย ว้าว มันต้องใช้ไม้ยาวก่อนเว้ย
ก็คือก็ทำไปมาจะเป็นไง ทีแล้วประตูก็จะติดแล้วอย่าไม่มีกิ่งนั้น
มันก็เรียกว่าใจเดีจริงๆมันใช้เชือกเว้ยจริงๆมันใช้เชือก
เราตาย แล้วทำไมวะ
มันต้องหาเชือกใส่ไงทำได้
กิ่งไม้ไม้ขนาดกันเดี๋ยวไม่รู้ไง
ไม้เยอะมาก
ไหนเข้าไปให้กู
ก็อยากจะใส่อยู่หรอกแต่ตอนนี้ว่า ลูกหามาหาไปดี
ก็อยู่
อยู่ข้างล่าง เอาไป
กูไม่รู้ กูขอหาตัวบาซิล
ไม่เลย
กูทำไง
เก็บตั้งห้าเนี่ยกูต้องเก็บไว้เสีย
เอาไปได้ไงกูเก็บได้แค่สี่อัน
กูเก็บได้ห้าเชียว
ไปได้ไง
สองสามสี่ห้าเออใช่ห้าจริงเลย ว้าว
ไปได้
ที่มันแข็งแรงน้อง
เก็บได้ห้าจริงแบบจะไม่เก็บเพิ่มได้เลย
แม่งโคตรแปลก
เดี๋ยวเก็บได้ห้าตั้งแต่นานหรืออะไร
รู้แต่ก่อนกูเก็บเสียงมันแบบจะแม็กแล้วนะ
อะไรวะเนี่ยสงสัยร่างกายแข็งแรงขึ้นแบกหามเยอะเกินไป
คือว่าวิชาลูกหักมาแล้ว โอ้ไม่ชอบเลยอะมันป่าป่าตรงนี้เนี่ย
มันขาดจริงไหมจริงๆมันขาดจริงไหมแล้วแต่มันขาดเชือกแต่ไม่มีประตูอะ
อ๋ออ๋อ
มันขาดเชือกดูขาดเชือก
เจอเพชรมันก็ไปล่าเชือกก็กิ่งไม้ยาวไปอย่างเงี้ย
มันเก็บไป
เกมแม่งเหลี่ยม ไม่เอาได้ไอ้เหี้ยเสียดายจัดเลย
มันก็มา ไม้หาย
ใช่แล้วแล้วคนอยู่ใกล้มันเพชรมึงไม่ตายกัน เฮ้ย ไอ้เหี้ย
กูหายเจ็บเชือก
มึงเอาไม้กิ่งไม้ยาวไปหรอวะ
ใช่
ทำไปทำไมวะ
ช่วยกัน
ตอนนี้ตัวกูเริ่มบอกกูมีน้ำแล้วแต่คนไม่ตกมาแล้ว
เป็นน้ำสกปรก
ไม่เอาไม่อยากโดนยอด
โอ้แค่นี้เอง
มันจะมาเข้าท้องกู โอ้มันขาดคาบูนี่หว่า โอ้ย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  งอมงอม โอ้ไม่บอลติดแหลกแล้วไม่นะ
ว่าแต่ทำตรงนี้ ว่าตรงนี้จะได้ตามจริงเลย
เรายังแข็งแรงไม่พอที่จะแบกเสียทอด
เรื่องบางทีแขนเราอาจจะมีพื้นที่ไม่พอ
ไม่ครับผมนะ
เออในการโอ้ก่อน
แล้วตัวกันแล้วก็แดกน้ำไป โอ้บอลติดข้อทองสองตัว รวมกับที่มีตัวด้วยตัวเป็นสามตัว
ไม่รู้ยังไม่ติดหรือว่าต้องใช้กิ่งไม้ยาวเยอะที่ไหน
เออ เดี๋ยวไปหาหากิ่งไม้ยาวนะกูไปต้นพันธุ์ตรงไหน
โอ้โหมันทำอย่างนี้เหรอ
เอาจะดีออก ลงไม่สัก ไม่ไง ก็กูมีกิ่งไม้ยาวสองเพชรเมา
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่นี่ เนี่ยเนี่ยเดินเนี่ยมันเก็บไปแล้วเดินตรงไปมันก็เจอแหละเชื่อกู
ได้แล้วสี่อัน
เออต้องเดินไปไกลมากมากมากกว่า
เอาอย่างนี้กูพังไม่ใช่ขวานใหญ่พัง
ทำได้ไง
มันได้เพราะมันเป็นสิ่งของกัน
มันควรจะยืดอายุได้ไกลมาก กูไม่ใช่เชือกอย่างที่เปลืองเหมือนเราจะวางกำแพงผิดด้านนะ
ใช่เหรอ
ใช่แต่กูคิดว่ากูจะวางกำแพงผิดด้านเลย
อาจจะใช่หรือเปล่าเพราะมันมีไม้อยู่ข้างนอก
ไม่แน่ใจแต่ก็จะถูกหรือเปล่าไม่รู้
เชี่ยเราทำผิดเหรอ
ไม่ใช่มันจะผิดไปแล้วนะเราแบบคนป่าก็ไม่ได้มาชมหรอกว่าเราทำบ้านสวย
ว่า แต่ว่าน่าจะใช่จริงๆเพราะแบบถ้าทำจริงๆเราจะวางอันนี้ไว้ข้างนอกได้ยังไง
นั่นแหละ
ไอ้เชโน่แม่งโคตรจะห่วย
เหี้ยไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไร
โคตรจะห่วย
ก็ดีละทำแล้วที่เขาทำไป หรือว่ามึงเซ็งก็ไปล่าพี่เขียกูได้
โอ้ยไม่ต้องการเชี่ย
ต้องการเนื้อ
งั้นไม่หมดจริงๆเลยทำอะไรไป
ไปกูซ่อนตรงนี้กลับบ้านแล้วไปจัดการพี่เคแบบ โอ้ไม่นะปริงเอากูอีกแล้วเนี่ย จะไปของเราอยู่นั่นแหละ
แป๊บนึงกูตัดไม้ใช่ไหมต้องการมัน
จะพาจัดการพี่เคเคแมน แล้วก็
ไม่ใช่ไม้กูตัดทิ้งไว้นี่มึงตัดไม้ไว้
อาจารย์
โอ้โหตั้งสองท่อนแล้วกูเก็บไม้กูไม่ได้ไม่เก็บไม้โอ้โหจบเลย
ใครกันไม่เอาล่าพี่เคกันก่อน ล่าตัวสองตัวแล้วก็กลับมา ฉันต้องการเนื้อแบบคลีนคลีนแบบไขมันน้อย มันได้ไขมันหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้ มันได้ไหมวะเพชร
ได้มั้ง
ไม่รู้แหละ คืนนี้มันจะต้องเป็นปาร์ตี้เนื้อพี่เค พี่เคเกิดยังวะ
เดี๋ยวก็เกิดแหละอยู่ใกล้ๆนานๆเดี๋ยวเกิดแน่
นั่นไงพี่เคหนึ่งตัวแต่เจอตัวตัวเดียว แบบมันเกิดแต่ที่เดิมอะ
โอ้โห
เพชรกูจะแบบไปแบบใกล้ๆมันเลยแบบใกล้มากแบบ
มึงไปโดนพี่ขี้ฆ่างั้นเหรอ
กูอยู่นี่เว้ย มันเจอตัวกูแล้วเพชรมันไม่พุ่งเลยใส่กูเลยวะ หรือว่าไม่เข้าเนื้อมันกันแน่วะ
มันเป็นพิษเหรอ
เพลงดูลุ้นระทึกมากแต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ๋อแล้วเพชรมันจะเล่นกูแล้วมันเดินมาหากูแล้ว
เอามานี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ
มันเดินมาหากูแล้วแต่กูไม่กลัวนะ
กูมา มึงอยู่ทางไหนวะกูมาถึงป่าแล้วแต่กูไม่เห็นชื่อมึง
อยู่ตรงที่เราฆ่าจระเข้บ่อยๆ
เดี๋ยว
ช่วยด้วย
โอ้ ช่วยอะไรจระเข้ฆ่าง่ายเนาะ
แค่อยากดูสรีระร่างกายของมันเฉยๆนะ ไอ้เหี้ยหลับเลยสัตว์ ง่ายเกินไปเปล่าวะ จัดการดิเนื้อพี่เคสุดแสนจะหนัก เรียบร้อย เดินช้าเลยไหม เดินเร็วอยู่
กูเตรียมร่างกายมาพร้อมฟิตมากตอนเนี้ย ไหนอยู่ไหน
อยู่แถวนี้แหละอีกสักหน่อยมึงไม่ไม่ไม่เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย นี่ไงเหี้ยแม่งได้แผลอีกโอ้ย อ้าย
ไอ้เหี้ยเอาเนื้อเสือเลย
การมัน ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้เหี้ย ไปเราได้เนื้อละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน อ่าอ่ามันใช้ใบอะไรวะ
ใบธรรมดาเนี่ยแหละ
แล้วกูจะติดเชื้อ
ใช่แล้วเนาะ
ไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้หรอปะ
ก็ดูแล้วมันไม่มีอ่ะมึงจะต้องแบบเอาหนอนมาเจาะ
แย่จริงๆกูด้วยจะมีวิธีที่ดีกว่านี้โอเค
ไอ้
ใช่แล้ววันพรุ่งนี้เราจะต้องฟาร์มเชือก เยอะๆ Come on come on come on ไอ้เหี้ยเพชรช่วยด้วยมันไม่มีกองไฟเร็วๆก่อนที่ไฟกูจะดับโอเคน่าจะดับ
ไม่มีอะไรนะ
ไอ้ไฟแย่แล้วกูเปลืองจัด
มึงทำอะไรลงไป
กูแค่จุดไฟโดยที่ไม่รู้ว่ามีกองไฟไม่ดิโดยที่มันไม่มีกองไฟ ใส่ไป
เดี๋ยวกูใส่น้ำร้อน
Come on come on บึม โอเคแล้วเหมือนแขน
กูต้องรอน้ำต้มสุกก่อน
แขนกูตอนนี้ก็กลับมาเป็นแผลเน่าเฟะไม่ใช่ แผลดีอีกรอบ
เนื้อเคแมนสองจานเนื้อเสือสองจาน
กูกินเนื้อพี่เคเอง ติดติดไป เกาะกูเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเละหมดแล้วมั้งเนี่ย เกาะเหลือสิบเก้า อันนี้เกาะชำรุด ขาเหลือเยอะอยู่นี่ก็เหลือเยอะอยู่ ซุปเนื้อ โอเค โอ้บวกทุกอย่างอย่างเยอะ เนื้อพี่เคสุดแสนจะอร่อย
ตอนนี้แม่งก็ต้องใช้เชือกเยอะเหมือนกันโอ้โห
ตอนนี้กูมีเชือกเยอะอยู่ อ่ะนะ แต่มีเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะหมดไม่หมดเอออะไรของกูเนี่ย หมดแล้วหมดทุกอย่าง ไป ฮะ พระเจ้านี่มันกระแพงดีๆนี่เอง เดินไม่ดีตกได้แน่ๆเพชรบ้านเรา
อืม
ไอ้ตรงประตูข้างบ้านที่เป็นบันไดอ่ะ พวกกูเกือบตกแล้ว
เอาเชือกไหม โอ้เรียบร้อย
ขาดเชือกเยอะมากขาดเชือกเยอะมากเยอะจริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบมึงชอบลุยไงแล้วนี่เรียบร้อยเลยมึง
ไอ้พวกต้นอะไรวะต้นสมุนไพรเลยอ่ะเอองูแม่งไม่ชอบไปอยู่ในต้นพวกนั้นแล้วกูมองไม่เห็น
อืมโอเคเพชรตอนนี้มันก็เหมือนจะขาดแค่แบบพวกท่อนทรงท่อนซุงอะนะ เพราะกูก็เก็บเชือกมาใส่เยอะมากเลย เดี๋ยวกูจะไล่ใส่เชือกให้ โอ้ยังก็อยู่ได้เยอะอยู่ได้เยอะเนาะ
จริงๆโอ้ยช่างสูง
เออทำลายบ้านข้างล่างทิ้งเลยไม่ใช้แล้วข้างบ้านข้างล่างทำลาย
จะใช้ก็ต้องทำลาย
ทำลาย ทำลายทำลายทำลายมันทำลายมัน ทำลายทำลายแม่งให้หมด ทำลายมัน ไปกันเลยข้าไม่ต้องอยู่ดีกว่า
และไอ้ ทำลายเนี่ยตรงนี้มีกำแพงอันนี้เลยอะ
ไม่ทำลายแค่สองอันก็พอแล้ว แค่ให้เรามีภาระลดน้อยลง
ไอ้เหี้ย มีอันนี้โอ้โห
ทำลายทิ้งให้หมด ว่ะ เราขาดไม้ยาวไหมวะ
แม่ง
ขาดก็ไปใส่ เมื่อถ้าเราทำลายมันเหมือนแบบได้แค่ครึ่งเดียวอะของที่เราใส่ไปอะ เชี่ยกูเก็บมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ถ้าจะใส่ไม้ยาวมันต้องใส่พวก
กูเก็บได้โคตรเยอะอะ
จะใส่ เก็บเลย
เก็บไหมไอ้เหี้ยจริงๆมันก็เก็บได้แค่ห้าอันนี่หว่า
ถ้าจะใส่ไม้ยาวมันต้องใส่ท่อนซุงให้เสร็จทุกวันก่อนอ่ะ
โอเคกูทำประตูละ
มึงจะทำประตูมาติดอีกเหรอ
แน่นอน
ขาดไม้ยาวอีกอันเดียวเอ้ยไม่ใช่ท่อนซุงเดี๋ยวท่อนซุงก่อนอันเดียว ก็เออจะสำเร็จแล้ว
อือ นี่ โอเค
Stupid piece of shit!
ไอเชเชสแม่ วาง ช่วยช่วยด้วยท่อนซุงหนึ่งอัน ไม่สองอัน
มาแล้วมา อ้าวเรื่องกลัวมาเดียว
โอ้ตอนนี้เชือกในตัวกูเหลือหนึ่งอันน่าจะพอดี
ไอ้เชี่ยโอ้ my god
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ขึ้นได้ขึ้นได้ไม่เหมือนรอบที่แล้ว
มันลงไปพร้อมกันไม่ได้ต้องลงทีละคน
รอบที่แล้วกูตกลงไป
ไปล้างตัวก่อนตอนนี้มีสถานะโสโครก ในตัว ไอ้เหี้ยเกือบแล้วกู
ใส่เชือก โอ้ยเสร็จแล้วเยีย อันนี้อะไรวะ
อะไร
ประตูยังไม่เสร็จเหลือกิ่งไม้ยาวไอ้เหี้ยกิ่งไม้ยาวข้างนอก โอ้เนี่ยกิ่งไม้ยาวบนบ้านมีอยู่
แน่นอนเพชร เพราะกูเอาไว้เยอะมาก
แล้วก็อะไรเชือกอ่าสำเร็จแล้ว
อู้
โอ้โหชิบหายละ เป็นวิศวกรที่ห่วยที่สุดในโลกจริง
อะไรวะ ทำไม
มึงขึ้นมาเดี๋ยวมึงรู้แน่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยจริงอันนี้ไอ้สัส กูจะตกไหมเนี่ยเพชรไอ้เหี้ยวิศวกรที่ควายสุดเลยกูไอ้สัส
โอ้โห
ทำไมเป็นงี้วะ
ไอ้เหี้ย มันทำยังไง
ตัวละครเรามันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นถ้ากูปิดประตูอะ
<laughs>
กูสามารถโดดข้ามไปได้ไม่ได้แน่ไอ้เหี้ยทำไงดีเพชรมึงคิดมึงมึงคิดยังไง
เปลี่ยนร่างเป็นกูไม่ได้เหรอโอ้โห
เออไหนลองดูดิ เฮ้ยได้ป่ะเดี๋ยวทำลายแม่งก่อนแล้วกัน หวังว่าบานประตูกูจะไม่หายนะ โอเคไม่หาย หรือว่ากูต้องแบบทำจากฝั่งนี้วะ
ลองดู
เอ่อยังไงวะ
มันก็ดูเหมือนเดิมเลย
มันพลิกด้านได้ไหมเนี่ยไอ้สัส
มันเหมือนเดิม มันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิมเลยหรือเปล่าเนี่ยอ๋อหรือว่าไม่เหมือนวะ
เหมือนเดิมอ่ะหมุนไม่ได้ด้วย
ไอ้เชี่ยหรือเราจะไม่มีประตูตรงนี้จริงๆดิ
แมวน่า
กูพวกแบบเนี้ยมันอยู่ที่ว่าจะเปิดจากฝั่งไหนก่อนเว้ยซึ่งถ้าเกิดเราจะไปฝั่งนู้นก็จะเป็นไปไม่ได้
อืม อืมเออเออ มันก็ยังไงมันก็แบบมันก็เหมือนเดิมเว้ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
ใช่มันจบแล้ว
ซึ่งมึงไม่ต้องมีหรอกไอสัตว์มึงไปเลยไป โอเคเพื่อเป็นการฉลองบ้านใหม่เรามาทำอาหารกินกันเถอะ ก่อไฟกันเถอะทำอาหารกิน อ้าว อย่า ปะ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  น้ำยังเหลือ
ได้แล้วลูกดอก โอ้
โลเพชรมาทำอาหารกินกัน
ต้องไปตามหา
มึงมีเนื้อไหมเนี่ย
เนื้อไม่มี
เสียงอะไรวะ
ฮะ
เดี๋ยวปะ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 
กูไม่รู้กูไม่มีเนื้อ
นี่ก็ต้องล่า อืมเออเออเออ เราจะล่าตัวอะไรดีวะ
เอ้ากูมีแท่งเป่าแล้วทำไมมันเหมือนจะใช้ไม่ได้อะ
ไม่รู้ ต้องเอ่ออาบยาพิษก่อนหรือเปล่า
แม่งเอ้ยลูกดอกที่ยังไม่เสร็จเอาไม่เขียนว่าลูกดอกที่ยังไม่เสร็จอะทำไมอ๋อ มันเขียนว่าใช้ที่ขึงกบเพื่ออาบยาพิษที่ลูกดอกแสดงว่าต้องไป
มึงวิ่งหนีไป มึงวิ่งไปมึงก็หนีไม่พ้น อ้าวไอเวน
อะไรวะกูต้องไป
เพชรเชื่อแล้ว
อะไร
ปาหอกใส่สิ่งมีชีวิตแต่สิ่งมีชีวิตเสือกวิ่งหนีกูแต่มันเอาหอกกูไปด้วยนั่นเนี่ยปัญหา
กูต้องไปที่ป่าชายเลนก่อนกูต้องไปหากบก่อน
ไอ้เหี้ยเพชรไม่อย่าทิ้งกูถ้ากูโดนเสือขย้ำมึงจะทำยังไง
ถ้าเราแยกกันก็จะมีแค่ใครคนหนึ่งคนหนึ่งที่โดนขย้ำอาจจะเป็นกูก็ได้
โอเคกูยอมแล้วมันเอาหอกกูไป โอเคนะครับก็สำหรับเกม Green Hell part นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ part นี้เป็น part สุดท้ายนะครับผมก็จบบริบูรณ์นะครับไปอย่าง happy ending นิดหน่อยครับ แต่ไม่ happy ก็คือเราไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับเลย ไม่ค่อย happy เท่าไหร่สำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องรอตามผลงานข้างหน้านะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับเราจบจาก Green Hell ไปแล้วนะครับ